ไม่ชอบเสียงร้องตัวเอง ไม่มั่นใจ ถึงจะมีคนบอกว่าร้องดีก็ตาม แก้ไขได้ไหมครับ เอ้า ทำไมเป็นคนแบบนี้ไปซะงั้นนะ <laughs> รู้ไหมว่านักร้องส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาพยายามมากแค่ไหนในการตามหาเอกลักษณ์เสียงของตัวเอง แต่นี่คุณค้นพบแล้วนะ คุณค้นพบสิ่งที่หลายคนกำลังตามหาแล้วนะ ทำไมไม่ชอบล่ะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำไมไม่ชอบ ถ้าให้ ถ้าให้ ถ้าให้พี่เดานะครับ พี่ก็ขอเดาว่า เอ่อ เรา เราแบบว่า เรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ เออ เราอาจจะมีต้นแบบศิลปินที่เราชอบอยู่คนหนึ่ง แล้วเราอยากจะเป็นเหมือนเขาอะ แต่บังเอิญว่าเสียงร้องของเรามัน มันทำยังไงก็ไม่เหมือนเขา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกด้อย วิธีแก้ก็คืออย่างนี้ครับ มนุษย์ทุกคนไม่เหมือนกัน คนทุกคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเสียงคนเราไม่มีทางเหมือนกันได้ครับ ถึงแม้อักขระวิธีการออกเสียง ถึงแม้ว่าสไตล์การใช้เทคนิคอาจจะเหมือนกัน อาจจะเรียนมาจากสำนักเดียวกัน แต่เนื้อเสียงจริงๆแล้วเนี่ย คนเราไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวฮะ Copy Show ยังไงก็ ก็ยังมีข้อแตกต่างนะครับ ถ้าฟังดีๆ ไม่มีใครเสียงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจครับ ต้องภูมิใจในตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เราค้นพบสิ่งที่คนอื่นเขาตามหาแล้วนะ นี่รู้ไหมฮะ ถ้าคอมเมนต์เนี่ยถามว่า พี่ครับ ผมจะตามหาเสียงร้องของตัวเองยังไงดี ผมจะหาเอกลักษณ์เสียงของตัวเองยังไงดี โห จะเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาก แต่คอมเมนต์นี้ก็น่าสนใจ เพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมก็เป็นบางครั้ง บางทีผมก็ไม่ชอบเสียงร้องตัวเอง แต่จะให้ทำยังไงอะ เสียงเราก็คือเสียงเราอะ เราไปดัดแปลง ไปดัดจริตเป็นคนอื่น มันก็ มันก็ไม่ได้อะ มันก็แบบทำได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเจอตัวเองดีแล้ว ถามว่าพัฒนายังไงดีกว่า พัฒนายังไงให้เราเจอเสียงตัวเองด้วย และเราก็ชอบเสียงตัวเองด้วย อ่า เราจะพัฒนาตรงนี้ยังไงดีกว่านะครับ นั่นเป็นทักษะที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านน้องเจอเสียงของตัวเองแล้วนะครับ ขอให้ภูมิใจนะครับ แล้วฝึกใช้เสียงของตัวเองเนี่ยให้มันเกิดเอกลักษณ์มากขึ้นและมากขึ้น เพราะว่าเสียงร้องของเรามีแค่เราคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่มีเสียงนี้นะครับ ภูมิใจเถอะครับ สู้ๆนะครับทุกคน